สิตาเนิสังหาปัญจสีลานิยาจามากัตติยสีมณังพันเตตุงยุตุละักชาติจักธรรมสีลมิโตสักยิ่สัตทุกมาโลกาจิตปัจุศาะัปยาเทวีรามเกาตาตา นแนนนันลำบากวันไหนบางอั ก็ได้แจกตวงปะจัยถวายพระคุณเจ้านะครับถวายอาภรณบารมีดจดัดตังดมากิเมวันกันโทยะท ชื่อที่ผมจากประชาธรรมบัณฑุตที่สองนะครับรรรกับขอเร่งเชินคุณรัตยาพรท่านวัาชิ